แหล่งกำเนิดเสียง เรื่อง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ คือเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราด้วยวิธีการเกิดเสียงที่หลากหลายรูปแบบ เช่น เสียงน้ำไหล เสียงลม เสียงฟ้าผ่า นอกจากนี้แล้วยังมีเสียงที่เกิดจากธรรมชาติอีกหลากหลายชนิด เราไปทำความรู้จัก ไปฟังเสียงและรู้จักลักษณะที่ใช้เรียกเสียงต่างๆกันนะคะ เสียงลม ลักษณะเสียงคือ ฟู่ ฟู่ หรือ วู้ วู้ เสียงน้ำหยด ลักษณะเสียงคือ ติ๋ง ติ๋ง เสียงน้ำตก ลักษณะเสียงคือ ซู่ ซ่า เสียงฝนตก ลักษณะเสียงคือ ซ่า ซ่า เสียงน้ำไหล ลักษณะเสียงคือ จ๊อก จ๊อก เสียงกิ่งไม้หัก ลักษณะเสียงคือ แกรก แกรก เสียงคลื่นทะเล ลักษณะเสียงคือ ซู่ ซู่ เสียงฟ้าผ่า ลักษณะเสียงคือ เปรี้ยง เปรี้ยง